ทอดไก่ทอดไก่พี่น้องทอดไก่ ไก่ทอดหรือทอดไก่ <laughs> มักน้ำมันหอยมักไอ้ทอดปลาเขียวพี่น้องมาทอด หนึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับหนึ่งแบบอือหือแบบ เป็นน่าสงสารมากเลยไม่ได้หนึ่งใส่หม้อแบบนี้ดู <laughs> ยังไม่สุกเลย หนึ่งหลายดา ไก่สุกก่อนเขาอ่ะ สีสวยไหมทุกคน ทอดให้สเน็กกินเลิกเรียนมา น่องกระปีกบนมันพี่น้อง ข้าวเหนียวยังบ่สุกเลยจ้ะไก่สิสุกอะคนก็มาแล้วหิวดาแสงว่า <laughs> หอมหอม เบื่อขนมปังจะกินอะไรล่ะบางเรียนเขากินขนมปังกัน
ไม่รู้อ่ะ
สุกแล้วพี่น้องตักใส่อันนี้ก่อน ว่าจะกินก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวยังไม่สุกก็กินก็ข้าวสวยไปก่อน <laughs> สุกแล้วจ้า นี่พี่น้องสีสัน ก็จะน่ากินหน่อยนะครับอาหารของสเน็คครับ
อืม